สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋มาขุดเผือกที่ม่วงเฒ่านะคะ ม่วงเฒ่า อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้มาขุดเผือก4 ไร่นะคะ แต่ว่าหัวไม่ใหญ่ หัวเล็กนะคะ พื้นที่เยอะ แต่เผือกน่าจะประมาณ2 ตันกว่า
เดี๋ยวเขากล้อง
มันจะกี่โมง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ช่องเจ๊เอ๋นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเจ๊เอ๋เผือกหอมด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ตอนนี้ถ่ายถึงกี่นาทีแล้วคะ เจ๊เอ๋อาจจะตัดต่อไม่เป็นนะคะ เจ๊เอ๋ถ่ายปุ๊บ เจ๊ก็ลงปั๊บเลยค่ะ เจ๊ลงก็กดไลค์ดูให้จบคลิปด้วยนะคะ ถ้าได้ชั่วโมงเยอะๆนะคะ เจ๊เอ๋ก็จะสร้างรายได้ค่ะ
จ้า 4 ไร่นะคะ บนรถยังไม่ลงเลย คนอื่นเขาขุดกันแล้วนะจ๊ะ
ไม่สบายมาได้ปวดขา
<laughs> ขุดทุกวัน ไอเราก็นึกว่าเผือกจะน้อย เผือกก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ก็ดีนะ ดีนะ ขอให้มีทุกวันเถอะ
เหลืออีกกี่แปลงทีนี้ พอจะได้หยุดขุดนานอยู่ใช่ไหม
<laughs> ดูก่อน ในกินข้าวกับอะไร
กินกับปลาย่างจ้ะลาบปลา ผัดกะเพรา
ซื้อนะคะ เขาไม่ได้ทำหรอกค่ะ
เพราะว่าเราตื่นเสีย
ซื้อกับข้าวที่บ้านเก่า
เพราะว่าตี
มีอะไรปลานิลทอดผัดพริก
3 ก็ตื่นแล้วจ้ะ
ตี 3ก็ตื่นแล้ว
ทำไม่ทันหนาว
ไม่ได้กินข้าวบ้านสักวัน
กลับไปบ้านถ้าผัวไม่ทำให้กินหนูยังไม่กินเลยหนูก็ต้มมาม่ากินไม่งั้นก็นอนเลย
เหรอ
ถ้าผัวทำถึงกิน